เฮ้ย โอ้เรียนนี่วิชาอะไรวะ อ๋อเรียนเรื่องอะไรอีกวันนี้
ยาเสพติดไงวันนี้
อ๋อ
แล้วมึงคิดว่ายาเสพติดน่าลองไหมวะ
ผมคิดว่าน่าลองเหรอวะ
กูคิดอย่างนั้น
เฮ้ยครูมาแล้ว เดี๋ยวแม่ให้ครูเรียนกันเรื่อง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการปฏิเสธเกี่ยวกับยาเสพติดนักเรียนมีการปฏิเสธอย่างไรบ้าง
ตรงนี้ครับเช่นเหมือนแบบว่าถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนมาชวนเราเสพยาเสพติดเราก็ไม่ควรมุ่งไปตามนะครับ
ยาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะนักเรียน
ครูครับผมอยากห้องน้ำครับ
ค่ะ
น้อง
ครับพี่
ลองพี่นะ
นี่คืออะไรพี่
ลองดูขึ้นหวันแน่ลองดูเลย
ช่วงนี้ผมก็อยากจะลองอยู่ดิ
แรงมากเร็วลองดูน้อง
แล้วมันทำไงพี่
เทใส่มือดมเลย
โอเคครับ
ที่นักเรียน
ครูครับผมขอไปห้องน้ำนะครับ
น้อง
ครับ
ลองไหม
ไม่เป็นไรพี่ ผมไม่อยากลองครับ
นี่
ไม่เป็นไรพี่ครูผมเพิ่งสอนนะเมื่อกี้ว่ามันไม่ควรนะ
ถ้าไม่กลัวเลยน้องจะเพื่อนมาทำไม
เพื่อนผมมันเพิ่งเรียนมาเหมือนกันไงเมื่อกี้
โอ้ย โรงเรียน
ผมว่าพี่ก็ควรเลิกสูบนะเข้าใจไหม พี่ก็ควรเลิกสูบแต่เพื่อนผมอ่ะผมไม่เข้าใจว่าจะสูบทำไม
แล้วยุ่งอะไร
ยุ่งอะไรอ่ะแล้วอนาคตเองไหม ถูกไหมอนาคตเองแล้วใครอ่ะยีเลี้ยงพ่อแม่เองไงถูกไหมแล้วเองจะมานี่ ไอ้สิ่งเนี้ยมันสิ่งดีไหมล่ะ มันสิ่งดีไหม
ก็ไม่
คิดได้ไหมคนคิดได้แล้วหรือเปล่า ว่าควรทำอะไร เข้าใจไหมให้ปรับปรุงเข้าใจไหมคนเราผิดพลาดได้ แต่แค่ต้องปรับปรุงตัว เลือกได้ไหม
ขอบคุณมาก
โอเคไปเรียนต่อ
เจอกันเจอกัน
โอเค ผมในตัวแทนของกลุ่มนะครับ ในเรื่องหัวข้อของการปฏิเสธยาเสพติดผมขอพูดทิ้งท้ายนะครับว่าการปฏิเสธยาเสพติดมันสำคัญยังไง มันสำคัญต่อการที่ ทำให้อนาคตดีขึ้น แถมสุขภาพร่างกาย จิตใจ อารมณ์ เพื่อน ครอบครัว และก็เงินทอง มันก็ถ้าสมมติเราหัดปฏิเสธเรื่องสิ่งเหล่านี้ได้มันก็จะดีขึ้นครับผม แต่ถ้าสมมติว่าเรา ยังมาลุ่มหลงกับสิ่งยาเสพติดเหล่านี้ มันก็ทำให้ไอสิ่งที่ผมพูดมาข้างต้นแย่ลงนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ